รับงาน PCX 150 สีดำแดงครับ คันนี้จมน้ำท่วมจากหาดใหญ่มา ก็ทำคลิปรับรถก่อนแล้วกัน นะฮะ อันนี้ก็ จำไม่ได้แล้วนะฮะว่ามันรื้อมาแล้วหรือว่าเพิ่งมารื้อนะครับ แต่ก็ อันนี้ผมเช็คเบื้องต้นแล้วคือรถสตาร์ทไม่ติดครับ แล้วก็ น้ำอะไรก็ยังมีอยู่นะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็จะมาเริ่มต้นที่ผมใหม่เลยฮะคันนี้ผมพยายามลองแล้วผมว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องกล่องรีโม นะฮะไม่แน่ใจว่าตัวไหนไม่ติดยังไง แต่ว่าคันนี้อาการค่อนข้างหนักนะครับ อยู่ในเคสที่แบบต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าอาการค่อนข้างหนักรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ รถเนี่ยมันแล้วแต่ดวงนะครับ บางคันก็เสียมาก บางคันก็เสียน้อยนะครับ อย่าเอามาตรฐานของรถเรากับรถเขาไปเทียบกันนะครับ บางคันเนี่ย จมน้ำมานะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียวสตาร์ทติดเลยนะครับ อย่างอื่นไม่เสียเลยก็มีนะครับ บางคันเนี่ย เสียหมดเป็นหมื่นก็มีนะครับ 2-3 หมื่นก็มีนะครับ แล้วก็บางอย่างเนี่ยผมว่าน่าจะต้องให้เกียรติช่างนิดนึงนะครับ ให้ อย่าเอา มาตรฐานความคิดของเราเนี่ยไปตัดสินว่า แบบนั้นแบบนี้นะครับ และที่สำคัญคืออย่าเอาราคาเป็นหลักนะครับ ถ้า ร้านหรือช่างเนี่ย ถ้าเขาอยากจะฟันเราจริงๆอ่ะผมบอกได้เลยว่าเราหมดตัวแน่นอนครับ ซ่อมจนไม่มีที่จะซ่อมแล้วครับ แต่บางทีก็ต้องไว้ใจช่างนิดนึงนะครับ บางที การพูดจาให้เกียรติเนี่ยมันก็สำคัญนะครับสำหรับการทำงาน เพราะว่าเราทำงานเนี่ยไม่ได้เจอเจ้าของไม่ได้เจออะไรเนี่ย เราก็ต้องเอา ความไว้ใจความเชื่อใจแล้วก็ ต้องเช็คร้านให้ดีๆว่าร้านนี้เขาแบบ ขนาดไหนนะครับ เราอะ พยายามที่จะเซฟรายจ่ายให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ความชัดเจนในการแจ้งราคาเนี่ยบอกได้เลยว่ามันไม่มีอะไรชัดเจนหรอกครับ บางทีเราตีไปแล้วราคาคันนี้ ตอนรับงานมาสภาพที่ยังไม่ได้ทำเราก็จากประสบการณ์เราตีว่าไอ้คันนี้มันทำอยู่ประมาณ 8,000 นะ คันนี้ทำประมาณ 12,000 นะ คันนี้ทำประมาณ 9,000 นะ คันนี้ทำประมาณ 15,000 นะ คือมันไม่ได้แปลว่ารถเราจะจบตรงนั้น การพูดตกลงในครั้งแรกของรถจมน้ำเนี่ย มันไม่มีอะไรตายตัวไม่มีอะไรมาตรฐานขนาดนั้นครับ ก็ต้องเชื่อใจไว้ใจด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า เฮ้ยทำไมวันนั้นบอกแบบนี้ทำไมวันนี้บอกแบบนั้น ถ้าคิดอย่างนี้ ผมว่าเปลี่ยนร้านดีกว่าครับ โอเค ตามนี้นะครับ รับงานด้วยนะครับ PCX 150 นะครับ ก็คันนี้ก็เดี๋ยวผมจะดูแลให้พิเศษนะครับ เพราะรถคันนี้เนี่ยก็จมมามิดเลย แล้วก็ สตาร์ทไม่ติดด้วย เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคครับผมตามนี้เลยครับ FY แต่งช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ